สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง ORAWANNANA ค่ะ วันนี้นะคะจะมาสานกระเป๋าจากเส้นพลาสติกลายนี้ค่ะ ขนาดของกระเป๋าใบนี้นะคะก็อยู่ที่ 26 คูณ 11 สูง 24 เซนติเมตรค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ในการทำ เส้นพลาสติกชุดที่ 1 เป็นเส้นขนาด 12 มิลลิเมตร ประกอบด้วยสีขาว 10 เส้น สีดำ 9 เส้น ความยาวอยู่ที่ 92 เซนติเมตรค่ะ เส้นพลาสติกชุดที่ 2 เป็นเส้นขนาด 12 มิลลิเมตร ประกอบด้วยสีขาว 4 เส้น สีดำ 5 เส้น ความยาวอยู่ที่ 116 เซนติเมตรค่ะ เส้นพลาสติกชุดที่ 3 เป็นเส้นขนาด 12 มิลลิเมตร ประกอบด้วยเส้นสีขาวและเส้นสีดำ สีละ 10 เส้น ความยาวอยู่ที่ 110 เซนติเมตรค่ะ เส้นพลาสติกชุดที่ 4 เป็นเส้นขนาด 6 มิลลิเมตร สีดำ ประกอบด้วยเส้นความยาว 80 เซนติเมตร 9 เส้น ความยาว 100 เซนติเมตร 5 เส้นค่ะ เส้นพลาสติกชุดที่ 5 เป็นเส้นขนาด 3 มิลลิเมตร ประกอบด้วยเส้นสีดำและเส้นสีขาว สีละ 14 เส้น ความยาวอยู่ที่ 90 เซนติเมตรค่ะ สายยางทำสายกระเป๋าขนาด 8 คูณ 9 มิลลิเมตร ความยาวของสายยาง 54 เซนติเมตร จำนวน 2 เส้นค่ะ หมุดตอกสายกระเป๋า หัวหมุดขนาด 8 มิลลิเมตร ขาหมุดยาว 10 มิลลิเมตร จำนวน 8 คู่ค่ะ เหล็กเจาะรูขนาด 3 มิลลิเมตร เหล็กครอบตอกหมุดเบอร์ 8 เขียงรองเจาะรู ค้อน หัวแร้งบัดกรี กระดาษกาว กิ๊บหนีบผ้า และกรรไกรค่ะ วิธีการทำ อันดับแรกให้นำเส้นพลาสติกชุดที่ 1 มาวางเรียงกันไว้แบบนี้นะคะ วางสลับกันสีละ 1 เส้นค่ะ จากนั้นก็ให้นำเส้นพลาสติกชุดที่ 2 มาสานค่ะ วิธีการสานก็ให้ยกข้ามทีละ 1 เส้นนะคะ โดยเราจะสานสลับกันนะคะระหว่างสีดำและสีขาวสีละ 1 เส้นค่ะ ขั้นตอนนี้ก็เป็นการสานก้นกระเป๋านะคะ เมื่อสานเส้นพลาสติกชุดที่2ครบหมดทุกเส้นแล้วก็ให้จัดเส้นให้ชิดกันค่ะ แล้วก็จับปลายเส้นทั้งสองด้านให้มีความยาวเท่ากันนะคะ จากนั้นให้นำกระดาษกาวมาติดไว้แบบนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะนำเส้นพลาสติกชุดที่3มาสานขึ้นรูปกระเป๋ากันนะคะ วิธีการสานก็ให้ยกข้ามทีละ1เส้นค่ะ โดยเราจะสานเส้นสีขาวจำนวน5เส้น สลับกับเส้นสีดำจำนวน5เส้นนะคะ สานไปเรื่อยๆจนครบหมดทุกเส้นเลยค่ะ ตอนนี้เราก็สานเส้นชุดที่3ครบหมดทุกเส้นแล้วนะคะ จากนั้นก็ให้จัดเส้นให้ชิดกันค่ะ แล้วก็ให้พับล็อกเส้นไว้แบบนี้นะคะ เส้นจะได้ไม่เลื่อนหลุดออกจากที่ค่ะ นำกิ๊บหนีบผ้ามาหนีบไว้ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาสานด้านข้างตรงนี้นะคะ ให้พลิกมาแบบนี้ก่อนค่ะ เริ่มสานจากเส้นนี้เป็นเส้นแรกนะคะ สานไปทางด้านซ้ายมือค่ะ วิธีการสานก็ยกข้ามทีละ1เส้นเหมือนเดิมเลยค่ะ สานด้านนี้ครบหมดทุกเส้นแล้วนะคะ ต่อไปก็ให้ดึงจัดทรงให้สวยงามค่ะ เริ่มจากเส้นแนวตั้งก่อนเลยนะคะ ค่อยๆไล่ดึงไปทีละเส้นค่ะ เส้นที่อยู่หลังเส้นสีดำเส้นบนสุด ให้ดึงแล้วก็พับเก็บลงมาแบบนี้ให้ครบหมดทุกเส้นเลยนะคะ ดึงเส้นแนวตั้งเสร็จแล้ว ต่อไปก็ดึงเส้นแนวนอนค่ะ ปลายเส้นอีกด้านหนึ่งให้พับล็อกไว้แบบนี้นะคะ เวลาเราดึงเส้นจะได้ไม่เลื่อนหลุดออกจากที่ค่ะ ค่อยๆไล่ดึงไปทีละเส้นนะคะ ดึงให้กระชับ ให้ได้รูปทรงที่สวยงามตามที่เราต้องการเลยค่ะ ดึงจัดทรงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ให้บีบก้นกระเป๋าค่ะ ด้านนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็ให้สานด้านถัดไปเลยค่ะ วิธีการทำก็ให้ทำในลักษณะเดียวกันกับด้านที่แล้วเลยนะคะ สานด้านนี้ครบหมดทุกเส้นแล้วนะคะ จากนั้นก็ให้ดึงจัดทรงให้สวยงาม แล้วก็อย่าลืมบีบก้นกระเป๋ากันด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็สานครบหมดทุกด้านแล้วนะคะ จากนั้นเราจะมาเชื่อมทั้งสองฝั่งให้ติดกันค่ะ โดยให้แกะเส้นที่เราพับล็อกไว้ก่อนหน้านี้ออกก่อนนะคะ แล้วก็ให้สอดเส้นไปตามช่องแบบนี้เลยค่ะ ทำครบหมดทุกเส้นแล้ว ต่อไปก็ให้ดึงจัดทรงให้สวยงามเลยค่ะ ดึงจัดทรงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมบีบก้นกระเป๋ากันด้วยนะคะ ต่อไปก็ให้สอดเส้นเพิ่มไปอีกนะคะ เพื่อความแข็งแรงของตัวกระเป๋าค่ะ เส้นจะได้ไม่เลื่อนหลุดออกจากกันนะคะ ปลายเส้นที่เหลือก็ให้ใช้กรรไกรตัดออกเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเก็บเส้นบริเวณขอบปากกระเป๋ากันนะคะ โดยให้ตัดเส้นพลาสติกขนาด 12 มิลลิเมตร สีดำ ความยาวอยู่ที่ 100 เซนติเมตร มาจำนวน 2 เส้นค่ะ เส้นที่ 1 ให้สอดเข้าไปใต้ช่องของเส้นที่เราพับเก็บลงมาแบบนี้นะคะ สอดไปจนรอบปากกระเป๋าเลยค่ะ เส้นที่2ให้วางประกบเส้นด้านบนสุดไว้นะคะ แล้วก็พับเก็บเส้นที่เหลือลงมาให้ครบหมดทุกเส้นเลยค่ะ พับเก็บลงมาครบหมดทุกเส้นแล้ว ปลายเส้นที่เหลือก็ให้ใช้กรรไกรตัดออกให้หมดเลยนะคะ เส้นที่เหลือที่อยู่ด้านในก็ให้ใช้กรรไกรตัดออกให้หมดเหมือนกันค่ะ ต่อไปเราก็จะนำเส้นพลาสติกชุดที่4มาทำลวดลายกันค่ะ ด้านหน้าเราจะใช้เส้นความยาว 80 เซนติเมตรก่อนนะคะ โดยให้สอดเข้าไปใต้เส้นขนาด 12 มิลลิเมตรตามแนวเส้นสีดำแบบนี้ค่ะ เราจะทำกับเส้นสีดำขนาด 12 มิลลิเมตรทุกเส้นเลยนะคะ เริ่มทำที่ก้นกระเป๋าก่อนเลยนะคะ ให้สอดเข้าไปใต้เส้นขนาด 12 มิลลิเมตรค่ะ ตามแนวเส้นสีดำนะคะ ที่เราเห็นด้านหน้าเมื่อกี้ค่ะ ทำเสร็จแล้วก็แบ่งเส้นนะคะ ทั้งสองฝั่งให้มีความยาวเท่ากันค่ะ แล้วก็ให้สอดด้านหน้ากับด้านหลังเหมือนกันเลยนะคะ ทำแบบนี้เหมือนกันหมดทุกเส้นเลยค่ะ ให้พับเก็บเส้นเข้าไปด้านในตัวกระเป๋านะคะ ปลายเส้นที่เหลือก็ให้ใช้กรรไกรตัดออกเลยค่ะ เส้นด้านหน้าที่เหลือก็ให้ใช้เส้นความยาว 80 เซนติเมตรทำเหมือนกันเลยนะคะ ส่วนเส้นด้านข้างให้ใช้เส้นความยาว 100 เซนติเมตรค่ะ ตอนนี้เราก็ทำเส้นชุดที่ 4 ครบหมดทุกเส้นแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นเส้นพลาสติกชุดที่ 5 ค่ะ นำเส้นพลาสติกชุดที่ 5 สีดำสอดเข้าไปใต้เส้นขนาด 6 มิลลิเมตรนะคะ ตรงนี้ค่ะ แบ่งครึ่งความยาวนะคะ ทั้งสองด้านให้มีความยาวเท่ากันค่ะ แล้วก็ให้พับมาแบบนี้นะคะ เฉียงไปทางด้านซ้ายมือ อีกด้านหนึ่งก็ให้เฉียงมาด้านขวามือแบบนี้นะคะ ให้พาดผ่านเส้นขนาด 6 มิลลิเมตรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ให้สอดเส้นขนาด 3 มิลลิเมตรเข้าไปใต้เส้นขนาด 6 มิลลิเมตรนะคะ ตามแนวเฉียงแบบนี้เลยค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสองด้านเลยนะคะ จากนั้นก็ให้พับเก็บเส้นเข้าไปด้านในแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นที่เหลือก็ให้ใช้กรรไกรตัดออกเลยนะคะ เส้นสีดำเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเส้นสีขาวค่ะ เราจะทำเส้นสีดำสลับกับเส้นสีขาวสีละ1เส้นนะคะ ทำในลักษณะเดียวกันเลยค่ะ มีทริคนิดนึงนะคะสำหรับเส้นขนาด3มิลลิเมตรสีขาว ก็คือให้เส้นขนาด3มิลลิเมตรสีขาวอยู่ใต้เส้นขนาด3มิลลิเมตรสีดำเสมอนะคะสำหรับลายนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็ทำเส้นขนาด3มิลลิเมตรครบหมดทุกเส้นแล้วนะคะ ลายก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะที่สำคัญเลยก็คือ เส้นสีขาวขนาด3มิลลิเมตรต้องอยู่ใต้เส้นสีดำขนาด3มิลลิเมตรเสมอค่ะ ต่อไปเราก็จะมากำหนดจุดที่เราจะเจาะรูเพื่อตอกหมุดใส่สายกระเป๋ากันนะคะ โดยให้นับจากเส้นด้านข้างเข้ามาจำนวน5เส้นค่ะ ให้วัดจากขอบด้านบนลงมา 0.5 เซนติเมตรนะคะ ระยะห่างระหว่างรูก็อยู่ที่2เซนติเมตรค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะคะ สำหรับตัวกระเป๋าเราจะใช้หัวแร้งบัดกรีในการเจาะรูนะคะ เพื่อป้องกันการแตกของเส้นค่ะ สายกระเป๋าจุดที่เราจะเจาะรูให้วัดจากขอบสายยางเข้ามา 0.5 เซนติเมตรค่ะ ระยะห่างระหว่างรูก็อยู่ที่ 2 เซนติเมตรนะคะ สายกระเป๋าเราจะใช้เหล็กเจาะรูในการเจาะค่ะ เจาะรูเสร็จแล้วก็ให้นำขาหมุดใส่เข้าไปตรงรูที่เราเจาะไว้นะคะ เส้นพลาสติกที่เราใช้สานสายกระเป๋าใช้ความยาวอยู่ที่ 170 เซนติเมตรค่ะ ส่วนวิธีการสานสายกระเป๋าเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ สามารถคลิกเข้าไปรับชมได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะก็ให้นำขาหมุดใส่เข้าไปตรงรูที่เราเจาะไว้บนตัวกระเป๋าเลยค่ะ นำหัวหมุดมาวางประกบด้านบน แล้วก็ตอกให้แน่นเลยนะคะ เส้นที่เหลือที่อยู่ด้านในก็ให้ใช้กรรไกรตัดออกเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกระเป๋าของเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชม ยังไงก็ฝากคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ